ไปไหนเบาเบาเบาเอาไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้กินข้าวคืนนี้สวัสดีครับผมมาดูชมกันครับผมอันนี้ต้นนี้จะเอาไว้เขี่ยเกสรเด้อครับผมเดี๋ยวไว้เขี่ยเกสรนะต้นนี้ อ่าเรื่องเรื่องจากการหนอนก็ อืมนะ ก็จะไม่เหมือนกับสารเคมีเนาะ แต่ธรรมชาติก็ก็ดอกเหลือก็ได้ดูเนาะดอกไม่เหลือก็บ่ต้องดูกันนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ ไม่ค่อยสวยหรอกไม้เรานี่เป็นไม้ที่ที่ไม่ได้ขายนะไม่สวยดอกไม่สวยนะเป็นไม้ที่ที่ไม่ได้สวย นี่นี่นี่เนี่ย ไม้ที่ผมผสมขึ้นตัวนี้เก่าเก่าเก่ามากผมไม่ได้ตั้งชื่อนะแต่ว่าสวยมากนะหวานแหววเลยนะเนี่ย ผมชอบมากไม้สองชั้นดูเพลินตาดีนะถ้าไปลงต้นใหญ่ๆนะโอ้โหแบบให้สวยๆให้เต็มให้สมบูรณ์เลี้ยงดี จะสวยมากแต่ไม่ได้ขายต้นนี้ไม่ได้ขายหรอก เอาไว้ดูตัวเอง นะดูสวยดีนะ อันนี้เป็นชั้นเดียวที่ผสมกันใหม่ ไม่ได้ดังใจเลยเดี๋ยวพวกนี้ก็คงมาในที่อันนี้พยายามคลี่ออกคลี่ออกอะไรลูก ทำไมต้องขี้ด้วยชะบักหน่อยทำไมทำไมทำไม เป็นหวัดด้วยลูกเดี๋ยวมาดูชุดนี้บ้างนะครับผมเผื่อไหนจะเอาไปเลี้ยงนะครับผมก็สวยได้ประมาณนี้แหละสวยได้เท่านี้เท่าที่เห็นที่เราเห็นนะครับผม กล้องกับโฟกัสแหมโอ้ยเนาะ ประมาณนี้รับต้นประมาณนี้สูงๆประมาณนี้อันนี้โขดรากเอียงยาวเอา ประมาณนี้อันนี้รอยมีไก่เหยียบหักแต่ว่าโอเคหายดีเป็นความที่สวยแปลกไปอีกอย่างหนึ่งเป็นชมพูฮัสดี้ ส่วนต้นนี้เป็นกุหลาบตัวเก่าเก่ากึกของผมเลยนะเนี่ยน่าจะเหลือต้นเดียวสุดท้ายแต่ว่าขายไปก็คงจะเป็นในวันในบางอย่างนะ รากขดเขียวยาวมากเอาไปทำ อะไรต่อก็ไม่รู้หรอกเผื่อเผื่อเผื่อจะเอานะ เนี่ยหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสามต้นนี้รวมส่งทุกอย่างสามร้อยห้าสิบบาทแพง ว่าจะขายให้รวยไปเลยวันนี้ อ๋ออันนี้ ไม้ไม่สมบูรณ์นะเดี๋ยวอันนี้ผมใส่ อะไรบางอย่างเข้าไปนะ ว่าจะหายไหมต้องหายก่อนถึงจะกล้าพูดว่าเออเขาหายดีนะอันนี้ใส่อะไรบางอย่างเข้าไป เป็นของในครัวเรือนเรานี่แหละไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นหรอกที่ผมใช้ อันนี้ก็เรียกนะมาเสียบ ไม่น่าเลย อันนี้ก็ชั้นเดียวนะตัวนี้ก็ ถ้ามีผลมานะโอ้ยรับรองงามไวมาก แห้งมาก อันนี้อีกห้าวันหกวันจะได้รดน้ำอีกครั้งหนึ่งรอรอรอบรอรอรอก่อนอันนี้เป็นไม้เก่าๆนะเก่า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 เหลือลูกไม่กี่ต้นหรอก แล้วแม่มันผมขายไปนานแล้วอันนี้ผมก็เขียนเก็บสอนทิ้งเอาไว้เป็นไม้เก่านะอันนี้รักษาสายพันธุ์ตัวเก่าๆอันนี้เป็นไม้ใหญ่นะกิ่งเยอะๆนะตัวนี้จะ ดูสวยดีอันนี้ผสมมาใหม่ ก็อันนี้เป็นไม้ผสมขึ้นใหม่นะตัวนี้ แต่ว่าดอกบ่ได้ดังใจเลยนะไม่ได้ดังใจนะไม่ได้ดังใจ โอเคมาที่นี่แหละมามาแค่นี้แหละนะก็เผื่อเผื่อชอบนะสามต้นนั้นนะสูงๆนะก็โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมก็จบเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ